ลองถามตัวเองกันดูนะครับว่าเวลาส่วนใหญ่ที่เราฟังเพลงเนี่ยเราฟังจากอะไรกัน ก็คงหนีไม่พ้นสมาร์ทโฟนในมือนี่แหละใช่ไหมครับ มันทั้งง่ายทั้งสะดวก คือทำได้ทุกอย่างจริง ๆ แต่เคยหยุดคิดกันสักนิดไหมครับว่าไอ้ความสะดวกสบายเนี่ยมันอาจจะกำลังทำให้เราพลาดรายละเอียดดีๆในเพลงโปรดของเราไปโดยไม่รู้ตัว คำถามก็คือในยุคที่มือถือเครื่องเดียวทำได้สารพัดอย่างแบบนี้เนี่ยมันกำลังกลายเป็นดาบสองคมหรือเปล่า คือมันกำลังทำให้ประสบการณ์การฟังเพลงของเรา มัน drop ลงไปไหมวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
อ่ะลองมาดูตารางนี้เทียบกันจะๆเลยนะครับ ฝั่งสมาร์ทโฟนเนี่ยชนะขาดลอยเรื่องความสะดวกสบาย พกเครื่องเดียวจบ แต่ก็นั่นแหละครับกำลังฟังเพลงเพลินๆ อ้าวไลน์เด้ง ไหนจะแบตที่ไหลเป็นน้ำอีก ส่วนฝั่งเครื่องเล่นเพลงโดยเฉพาะหรือ dedicated audio เนี่ยให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าแบบคนละเรื่องเลย แล้วก็ฟังเพลงได้แบบไม่มีอะไรมากวนใจแต่ก็ต้องยอมแลกกับการพกของเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่เลย
โอเค ในเมื่อฝั่งมือถือมันมีข้อจำกัดแบบนี้ งั้นเราลองข้ามไปดูโลกอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันว่าเครื่องเล่นเพลงโดยเฉพาะเนี่ย มันจะช่วยปลดล็อกประสบการณ์การฟังเพลงของเราให้ดีขึ้นไปอีกระดับได้ยังไงบ้าง
คำนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหูมาบ้างนะครับ DAP หรือ Digital Audio Player ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือ iPod ในยุค สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ แต่เป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาเพื่อการฟังเพลงคุณภาพสูงโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องไปแย่งทรัพยากรกับแอปอื่นๆในเครื่อง
แล้วทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้เสียงมันดีกว่า ความลับมันไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ มันอยู่ที่ของข้างในนี่แหละ ใน DAP เนี่ยมันมีชิปพิเศษที่เรียกว่า DAC ทำหน้าที่เหมือนเป็นสุดยอดนักแปลภาษาที่คอยแปลไฟล์เพลงดิจิตอลออกมาเป็นเสียงที่เราได้ยิน แถมยังมีภาคขยายเสียงหรือแอมป์ที่คอยปั๊มพลังให้เสียงเพลงมันมีเรี่ยวแรง มีมิติต่างจากมือถือที่ต้องแบ่งพลังไปทำหลายอย่างพร้อมๆกัน
ทีนี้เรามาดูเหตุผลหลักๆ ห้า ข้อกันเลย ว่าทำไมเราถึงควรจะหันมามองเจ้า DAP นี่ แต่ส่วนตัวนะ ผมว่าข้อ สอง กับ สาม เนี่ย คือที่สุดแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีคลังเพลง Hi-Res แบบ โอ้โห เป็นพันๆเพลงอยู่ในการ์ดเล็กๆ ใบเดียว แล้วก็นั่งฟังได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยที่ไม่มีแจ้งเตือนอะไรมากวนใจเลย มันคือสวรรค์ของคนรักเสียงเพลงชัดๆเลยนะ
เอาละตอนนี้เรามีเครื่องเล่นที่เสียงเทพแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วหูฟังมาจะให้ใช้หูฟังที่แถมมากับกล่อง โอ้โห มันก็เสียของแย่เลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงหูฟังธรรมดาทั่วไป แต่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของ ไอ อี เอ็ม หรือ In-Ear Monitors เคยเห็นหูฟังที่นักร้องใส่บนเวทีคอนเสิร์ตไหมครับ หน้าตาแบบนั้นเลย ผมไปเจอประโยคนึงมาที่ผมว่ามันใช่เลย เขาบอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคทองของเสียงคุณภาพสูงที่เข้าถึงได้ โห มันจริงมากๆเลยนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยการจะได้ฟังเสียงดีๆเนี่ยต้องจ่ายกันแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้แค่มีงบไม่กี่พันก็สามารถสัมผัสประสบการณ์เสียงระดับเทพได้แล้ว ตลาด ไอ อี เอ็ม เนี่ยมันน่าสนุกตรงนี้แหละครับ มันมีสเต็ปให้เราไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ กลุ่มเริ่มต้นเนี่ยก็เหมือนเป็นประตูบานแรกที่เปิดโลกให้เรารู้ว่าเสียงดีๆมันเป็นยังไง ขยับมาที่กลุ่มกลาง อันนี้คือจุดที่เรียกว่าโคตรคุ้มเลย ได้เทคโนโลยีได้รายละเอียดเสียงที่จริงจังขึ้นมา ส่วนกลุ่มพรีเมียม อันนี้จะเหมือนงานศิลปะแหละครับ คือเน้นไปที่รสชาติของเสียงที่แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ คล้ายๆกับเราเลือกเมล็ดกาแฟพิเศษนั่นแหละ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรกันนะที่มันทำให้ของดีๆ เสียงเทพๆพวกนี้เนี่ยราคามันลงมาอยู่ในจุดที่แบบเราๆท่านๆ เอื้อมถึงกันได้คำตอบมันอยู่ในคำคำนี้ครับ
คำว่า Chi-Fi ครับ ย่อมาจาก Chinese Hi-Fi นั่นเอง คือช่วงแรกๆ เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามีคนมองข้ามเยอะนะ แต่ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งใน Reddit ที่อ่านแล้วแบบโอ้โห ต้องตบเข่าฉาดเลย ก็บอกว่าคนอาจจะดูถูกว่านี่เป็นของ Chi-Fi แต่เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน คนก็เคยบ่นแบบนี้แหละว่าโซนี่เป็นของญี่ปุ่น โอ้โห มันทำให้เห็นภาพเลยว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการจริงๆ และถ้าจะพูดถึงแบรนด์ที่เป็นเหมือนหัวหอกของกระแส Chi-Fi เนี่ย จะไม่พูดถึงชื่อนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือ FiiO ครับ พวกเขาเป็นคนสำคัญเลยที่ทำให้การฟังเพลงแบบ Hi-Res หรือไฟล์เพลงที่รายละเอียดสูงปรี๊ดเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมา
เรามาดูไทม์ไลน์สั้นๆของ FiiO กันหน่อย คือเขาเริ่มมาตั้งแต่ปี สอง
สองพันเจ็ด นะครับจากการทำแอมป์พกพาตัวเล็ก ๆ ที่คุณภาพเนี่ยสวนทางกับราคาไปไกลเลย และจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือการทำให้เครื่องเล่นเพลง Hi-Res กลับมาฮิตอีกครั้งในราคาที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ จนตอนนี้ก็ขยายลายผลิตภัณฑ์จนครบวงจรอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วนี่ก็คือภาพรวมของ Ecosystem หรือระบบนิเวศของ FiiO ในปัจจุบัน คือจะเห็นเลยว่าเขาทำครบวงจรจริง ๆ ตั้งแต่ต้นทางคือเครื่องเล่น ไปจนถึงปลายทางคือหูฟัง ข้อดีมากๆก็คือ ทุกอย่างมันถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นแบบไม่ต้องคิดเยอะ ก็จัดครบเซตจากแบรนด์เดียวได้เลย
โอเค เราคุยกันมาเยอะเลย เห็นภาพรวมของอุปกรณ์ต่างๆ แล้ว ทีนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ แล้วตัวเราล่ะ แบบไหนคือใช่สำหรับเรา
ผมว่าประโยคนี้คือบทสรุปที่ดีที่สุดเลย เรื่องของเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ มันไม่มีหูฟังหรือเครื่องเล่นตัวไหนที่ดีที่สุดในโลกหรอกครับ มีแต่ตัวที่ใช่ที่สุดสำหรับเราเท่านั้น หน้าที่ของเรื่องราวในวันนี้ก็คือการฉายภาพให้เห็นว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง เพื่อให้ทุกคนได้ออกไปตามหาเสียงที่ใช่สำหรับตัวเองเจอ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดเลยนะครับ มันเป็นแค่เรื่องของว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความสะดวกสบายขั้นสุดที่พกมือถือเครื่องเดียวจบ หรือการยอมพกเพิ่มอีกนิด เพื่อแลกกับประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอิ่มและดื่มด่ำกว่าเดิม
และสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่แล้วครับ เลือกทีมไหนกัน ระหว่างทีม ขอสะดวกไว้ก่อนกับทีม เรื่องเสียงต้องจัดเต็ม ลองเอาคำถามนี้กลับไปคิดดูนะครับ ว่าสำหรับเพลงที่เราโคตรรักเนี่ยอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ